สวัสดีครับ อยู่กับผมก็ฟาร์ม เจริญทรัพย์นะครับ ช่วงเวลาตอนค่ำครับ ช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะครับ เลิกงาน ครึ้มๆ ครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับ ก็อยู่กับบรรยากาศหลังร้านนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนชมหลังร้าน จะมืดๆ หน่อย ผมนะครับ โอ้ ตาย ครับ วันนี้ก็บรรยากาศหลังร้านครับ ก็วันนี้ก็ขายดีทั้งวัน แต่ร้อนมาก คนงานไม่ไหวนะครับ เจออากาศร้อนเข้าไปอย่างนี้ก็ขนของบ้างพักบ้างครับ ก็ธรรมดาครับ วันนี้ยกเสา เสารั้ว วันนี้ขายได้ 100 ต้นนะครับ นี่ปูนออกเกือบ 100 ถุง คือปูนก็ขายดีทุกวันนะครับ ขายดีทุกวันเลย วันก่อนก็ลงไปสองพ่วงครับ สองพ่วงต่ออาทิตย์ นี่ก็อาทิตย์หน้าก็หมดแล้วครับ สองพ่วง แต่ก่อนมันจะทะลักออกมาจากข้างในนะครับ เพราะว่ามันเยอะ เพราะมันข้างในนี่มันสามพ่วงก็เลยมันไม่พอ มันจะล้นออกมาแล้วก็ไปอยู่ข้างหน้าด้วย ตอนนี้ข้างหน้าก็จะหมด อันนี้หมดแล้วครับ ตรงนี้ก็จะปิดประตูได้แล้ว ขายดีครับ มาดูเทเสา <coughs> อันนี้ก็ซื้อแบบมาใหม่ครับ เทได้ 30 ต้นละ แบบเสาหน้าห้า 7 เมตรนะครับ ยาว 7 เมตรนะครับนี่ ซื้อมาต้นเดียว 14,000 นะครับ ซื้อมา 14,000 เทได้วันละสี่ต้นนะครับ วันละสี่ต้นนะครับ ก็ช่วงเช้าสองต้น ช่วงบ่ายเราก็แกะแค่ฝาข้างออกมา แกะฝาข้างสองข้างก็ไปวางบนฐาน <coughs> ตรงนี้ ได้อีกสองต้นก็เป็นสี่ต้นครับ วันละสี่ต้น พรุ่งนี้ค่อยยกนะครับ อย่าเพิ่งยกวันนี้นะครับ เพราะว่าให้มันเซ็ตตัวก่อน เรื่องการเทเสาผมก็ยังไม่เก่งนะครับ แต่ว่าฝึกไปครับ การเทเสา แต่ผมใช้เหล็ก <coughs> เต็มนะครับ ใช้เหล็กใหญ่ ไม่มีปัญหาแน่นอน แล้วดามกลางด้วยนะครับ มันเป็นสูตร อยู่ที่ว่าคุณผสมปูนได้ตามสูตรไหมครับ นี่ครับ ไม่มีหักไม่มีงอ ซื้อแบบมาใหม่ด้วย นี่กำลังสั่งแบบหน้า6อยู่นะครับ กำไรดีนะครับเลย กำไรต้นละ100เลยนะครับนี่ เผลอๆต้นละ200ครับถ้าไม่ได้จ้างเขาทำนะ แต่อันนี้ผมจ้างให้เขาเหมานะไม่ได้เป็นรายวันให้เขาเหมาทำคือ คนงานเก่า เขามาขอทำเขาเหมาทำเสารั้วแล้วก็ มาเหมาทำเสา บ้านด้วยก็เลยเหมาไปครับไม่เป็นไร คนบ้านเราก็ให้ช่วยกันไป เราเหลือ100ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะเสามันยิ่งนานยิ่งแข็งนะครับ ก็เป็นกำไรไว้ต้นทุนต่อไปนะครับนี่พวกเสา ยิ่งนานยิ่งแข็งทำไว้ครับทำไว้นานเลย พอถึงหน้ามันนี่ไม่พอขายนะครับนี่ เมื่อกี้ต้องวิ่งไปหาที่ร้านนะครับเลยสั่งแบบมาเองเลย วิ่งไปซื้อกับเขามาก็ไม่รู้ว่าเขาเทดีหรือเปล่าแล้วก็ใส่มีแต่เหล็กเล็กนะครับผมก็เลยแบบ มันก็เสียชื่อร้านเรา สู้เทเองดีกว่านะครับ เขาใส่เหล็กเล็กเพื่อจะส่งให้เราได้ราคาที่ต้นทุนต่ำแล้วทีนี้มันไม่แข็งแรง พอลูกค้าไปใช้มันก็ ไม่ได้มาตรฐานครับมันก็เสียหาย เราต้องเทเองนะครับถ้าไปรับเขามาไม่ไหวนะครับ แล้วช่วงนี้ก็เหล็กแพงด้วยนะครับนี่ เทเสาเทท่อพวกนี้มันกำไรดีนะครับนี่ เทไว้เถอะครับไม่เสียหายแล้วพวกนี้มันยิ่งนานยิ่งแข็งพวกปูน ตอนนี้ผมก็ สั่งรถเครนนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับตอนนี้ เพราะว่าใช้รถกระบะดำมันไม่ไหวนะครับ มันยาวเกินนะครับใช้รถยนต์ ต้องมีรถ6ล้อขนเสา แล้วก็มีเครนนะครับมีเฮียบ ไว้ยกลงยกขึ้นนะครับจะได้ไม่ปวดเอว จะได้ไม่แตกร้าวนะครับใช้เฮียบยกนะครับใช้เครนยก ก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับเครนที่ผมใช้นี้ไม่ถึงล้านนะครับแล้วก็สวยด้วย ตอนนี้ก็ มัดจำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เหลือแค่ไปรับรถนะครับอีกไม่นานก็เสร็จแล้วครับ สั่งไว้อยู่ที่2 เดือนนะครับนี่เพิ่งเสร็จ นะครับ ก็ขยับขยายมาเรื่อยๆครับ ก็เริ่มจาก กระบะดำคันเดียวนะครับก็มาขายวัสดุก่อสร้างก็มี รถตักรถอะไรมารถดำมาเพิ่มอีก2 คัน แล้วก็มีรถเครนนะครับที่ต้องยกเสามันจำเป็นจริงๆนะครับ ก็ ค่อยๆหมุนเงินกันไปครับ นะครับผม สำหรับเรื่องบัตรรูดผมก็ยกเลิกไปแล้วนะครับนี่ ก็เลยให้ กำลังเคลียร์อยู่กับบัญชีนะเพราะที่ว่าโดนปรับไป เคลียร์ได้อยู่ที่200,000นะครับโยนค่าปรับ ของสรรพากรนะครับ ของบัตรรูดนะครับนี่ ตอนนี้ก็ยกเลิกบัตรรูดทุกอย่างนะครับนี่ลูกค้า มาเยอะมากครับบอกว่ามาขอรูดโอ้ ไม่รู้จะว่ายังไงครับ ก็เรายกเลิกไปแล้วเนาะ ทีนี้ไม่รู้ว่า จะสมัครใหม่ได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูครับว่า เห็นเขาบอกว่าต้องเปลี่ยนชื่อเจ้าของร้านใหม่ เจ้าของร้านเดิมก็ต้องปิดบัญชีไปเลยนะครับ แต่เราก็ขายเงินสดก็สบายใจนะครับนี่ แต่ก็สงสารคนที่เขามารูดประจำเนาะ เขามาจาก ตำบลอื่นก็เยอะนะครับนี่ที่มารูดร้านผมนะทำไมถึงเกินล้านแปด ก็มันหลายตำบลครับมารูด ที่ร้านผมร้านเดียว ภายใน3 เดือนทำให้ ภายในเดือนเดียวก็เกินนะครับ ที่มันขึ้นยอดมา เพราะว่าคนมาเยอะมาก ก็ตามในคลิปนะครับแรกๆที่ผมลงให้ดูว่า ทำไมถึงขายดีก็ประมาณนี้ครับ ก็เลยเป็นที่รู้จักของหลายตำบลนะครับ3 ตำบล4 ตำบลใกล้เคียงก็มาแต่ร้านนี้ ก็เลย เราไม่ต้องบัตรรูดก็ได้เพราะว่าเรา สร้าง สมาชิกไว้เยอะแล้วก็มีคนรู้จัก แจกเสื้อแจกนามบัตร นะครับใหม่ๆก็ลงทุนเยอะหน่อยครับ พิมพ์เสื้อพิมพ์อะไรไว้เบอร์โทรไว้นะครับแจกไปเถอะ พอถึงเวลาเขาก็โทรสั่งทุกวันนี้เขาโทรสั่งนะครับ มีลงมีไลน์มันก็เด้งขึ้นมันก็โทรส่งไลน์มาก็ ส่งตำแหน่งไปส่งนะครับ รัศมีไม่เกิน20 กิโลนะครับประมาณนี้นะครับก็บอกลูกค้าไว้ก็ถ้าส่งไกลก็ไม่ไหวนี่ครับเสารั้ว ก็เริ่มจะหมดแล้ว ถ้าใกล้จะหมดผมก็จะให้คนงานมาเทนะครับคำเหมา เป็นต้น ต้นละ30 บาทนะครับนี่เราก็ได้ไป30 40เราก็ได้ ต้นละ30 บาท40 บาทก็ไม่เป็นไรนะครับนี่เพราะมันออกเยอะแต่ละวันมันของมันไม่เสียนะครับนี่เทไว้เถอะครับ นี่ครับ เสาหน้าสี่นะครับนี่หน้าสี่ยาว3 เมตร หน้าสี่ก็ขายดี หน้าห้าก็ขายดีนะครับนี่สอง อย่างหน้าสี่กับหน้าห้าขาดไม่ได้ นะครับนี่ บรรยากาศหลังร้านอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ แรกๆก็ยังไม่รู้แล้วครับพอทำไปทำมามันก็รู้ไปเองนะครับไม่ต้องว่า จะได้รู้ตั้งแต่แรกเลยนะครับหลายคนบอกว่ายังไม่รู้เรื่องสักอย่าง ก็ดูคลิปผมไว้นะครับว่ามีอะไรก็สอบถามได้ครับผมก็ยังไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่า พอเราทำไปทำมามันก็รู้เองครับ อันไหนผิดอันไหนถูกอันไหน กำไรขาดทุนครับมันก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับบัตรรูดก็ กำลังให้บัญชีเคลียร์ให้นะครับนี่ สำหรับหลายคนที่ติดตามเรื่องกับบัญชีนะครับ ตอนนี้ผมส่งบัญชีให้เรียบร้อยนะครับ ให้เอกสารกับฝ่ายบัญชีจัดการให้แล้วครับเขาคิดเดือนละ 2,000 นะครับ ให้เคลียร์ให้ภายในสิ้นเดือนนี้ครับ ภายในเดือนนี้แหละ ก็จะเคลียร์ให้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ยอมจ่ายครับ เพื่อให้มันจบ นี่ก็ปูนนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ สามพ่วงอัดเต็มแป๊บเดียวหมดแล้วครับนี่ เริ่มจะหมดแล้วนี่ ไม่นานครับ ขอให้ทุกคนขายดีนะครับผม มีอะไรก็สอบถามมาได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวรอคนงานครับ ยังไม่มาเลย ไปส่งของ มื้อนี้เวลาเกือบทุ่มหนึ่งแล้วนี่ 6 โมงกว่า รอคนงานอยู่ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ